โบราณท่านสอนว่าหน้าบ้านใครเป็นแบบนี้ ให้รีบแก้ด่วน ปิดทางโชคลาภ ชีวิตครอบครัวตกอับแย่ลง ต้องทำให้หน้าบ้านน่ามอง เงินทองจะไหลมาเทมา นี่คือเคล็ดลับช่วยเรียกทรัพย์ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้าน ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ บุคคลใดที่มีใบหน้าสดใส อิ่มเอิบสวยงาม ก็จะเป็นที่ประทับใจของผู้ที่พบเห็นฉันใด หน้าบ้านก็เปรียบเสมือนหน้าตาของคนเราเช่นกัน หน้าบ้านใครที่สวยงาม น่ามอง สะอาดร่มรื่น ก็จะเป็นที่ดึงดูดพลังมงคลต่างๆ เข้ามาสู่ที่อยู่อาศัยของเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ หน้าบ้านเป็นด่านแรกที่จะช่วยชักนำหรือนำพาพลังต่างๆเข้ามาสู่ภายในบ้านหลังนั้น เราจึงควรเอาใจใส่ดูแลหน้าบ้าน เพราะหน้าบ้านเป็นจุดสะท้อนถึงพลังที่จะมาเข้าสู่บ้านเรือนของตนเอง ทั้งพลังที่เป็นมงคลและพลังที่เป็นอัปมงคล ฮวงจุ้ยหน้าบ้านจึงสำคัญไม่น้อยกว่าส่วนอื่นของบ้านเลยนะคะ เบื้องต้นเราควรรู้ลักษณะของฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่บั่นทอนพลังมงคล โชคลาภเงินทอง มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง หน้าบ้าน มีต้นไม้เหี่ยวแห้ง ต้นไม้ที่เหี่ยวแห้ง หรือตายซาก ถ้ามีเศษใบไม้ร่วงเยอะ จนกลายเป็นรก จะส่งผลถึงสุขภาพของคนในบ้าน ส่งผลถึงรายจ่ายที่มีเข้ามาไม่ขาดสาย สำหรับวิธีแก้ไข ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ที่ตาย ควรขุดรื้อ หรือถอนออกไป แต่ถ้าต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็ต้องดูฤกษ์มงคลประกอบด้วย เพื่อป้องกันการกระทบของพลังในการขุดถอน ถ้าต้นไม้เหี่ยวแห้งแต่ยังไม่ตาย ก็ให้บำรุงรักษาต้นไม้ให้ฟื้น กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ ถ้ามีเศษใบไม้ร่วง หรือแห้งคาต้นเยอะๆ ให้เก็บทิ้งใบไม้นั้น และตกแต่งกิ่งไม้ที่แห้งตายออกไป เพื่อต้นไม้จะได้แตกกิ่งก้านใบขึ้นมาใหม่ ศาสตร์ฮวงจุ้ยต้นไม้หน้าบ้าน เขาว่าไว้นะคะ เขาว่าไว้อย่างนี้ค่ะ ข้อสอง หน้าบ้านที่มีถังขยะที่ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ จะส่งผลมิให้พลังมงคลเข้าสู่ตัวบ้าน ด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จะกลับกลายเป็นการชักนำความวุ่นวายมาสู่ผู้อยู่อาศัยในบ้าน ทำให้สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง สำหรับวิธีแก้ไขตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ ต้องรู้จักแยกแยะขยะ มีภาชนะที่ใส่ขยะ และสามารถเก็บกลิ่นได้อย่างมิดชิด กรณีที่เป็นขยะของบ้านข้างเคียง ให้ท่านปลูกต้นไม้เพื่อบดบังถังขยะนั้นๆค่ะ ข้อสาม หน้าบ้านมีฝาท่อระบายน้ำอยู่ตรงประตูรั้วหรือประตูตัวบ้าน จะส่งผลให้มีการใช้จ่ายเงินทองมากกว่าปกติ การเงินไม่คล่องตัว โชคลาภเข้าสู่บ้านได้ยาก สำหรับวิธีแก้ไขตามหลักฮวงจุ้ยหน้าบ้านนั้นนะคะ หากหน้าบ้านปูกระเบื้องพื้นและมีพื้นที่มากพอ ก็ให้ปูกระเบื้อง เพื่อให้กลมกลืนกับกระเบื้องพื้นหน้าบ้าน เพื่อบดบังฝาท่อ หากหน้าบ้านไม่มีพื้นที่มากพอ ให้ทาสีฝาท่อและขอบท่อด้วยสีเขียว ในกรณีที่สามารถทาได้ค่ะ ที่กล่าวมานี้คือ ฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่บั่นทอนพลังมงคล โชคลาภเงินทอง ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ และต่อไปนี้ก็คือ เรื่อง ลักษณะหน้าบ้านที่ดึงดูดพลังมงคล โชคลาภเงินทองเข้าสู่บ้านมีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง หน้าบ้านที่โล่งไม่รกจะส่งผลให้พลังมงคลเคลื่อนตัวเข้าสู่อาคารบ้านเรือนได้ราบรื่นไม่สะดุดโดยเฉพาะบริเวณประตูทางเข้าบ้านไม่ควรมีข้าวของรกขวางทางอยู่ ข้อสอง หน้าบ้านควรมีแสงสว่างเสมอ คือ กลางวันก็มีแสงแดดส่องถึง กลางคืนก็เปิดไฟหน้าบ้าน ควรใช้ไฟแสงสีเหลืองนวล ก็จะดีมากค่ะ บ้านที่มีความสว่าง จะช่วยดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยภายในบ้านของเราได้ค่ะ ข้อสาม หน้าบ้านควรมีต้นไม้ที่เขียวชอุ่ม สดใส มีดอกไม้สวยงาม เพราะพลังของต้นไม้ที่สดชื่นจะช่วยดึงดูดพลังมงคล โชคลาภ ความชุ่มชื่นใจ และความสำเร็จมาสู่ผู้อยู่อาศัยของบ้านได้ค่ะ ข้อสี่ หน้าบ้านที่มีอ่างน้ำ น้ำพุ น้ำล้น จะช่วยดึงดูดเงินทองเข้ามาภายในบ้าน แต่ในเบื้องต้นไม่ควรจัดวางอยู่ทางฝั่งขวามือ คือดีที่สุดควรวางอยู่ฝั่งซ้ายมือ โดยเมื่อยืนอยู่ภายในบ้านและมองออกไปหน้าบ้านค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการจัดวางน้ำทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยหน้าบ้านบอกว่าจะทำให้ชีวิตครอบครัวประสบปัญหาความวุ่นวายได้ง่ายค่ะ ข้อห้า ประตูรั้วที่ดีไม่ควรโล่งเกินไป โดยอย่างน้อยประตูรั้วควรจะทึบจากล่างขึ้นข้างบน ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยกักเก็บพลังมงคลให้อยู่ในบ้านได้นานมากขึ้นค่ะ ได้นานมากที่สุดค่ะ ข้อหก ประตูตัวบ้านที่ดี ประตูที่จะเข้าบ้านที่ดี ควรทึบ เพราะเชื่อว่าจะช่วยเก็บพลังมงคล และช่วยปกปิดความเป็นส่วนตัวของคนในบ้าน ยกเว้นประตูสำนักงาน สามารถใช้ประตูกระจกใสได้ค่ะ ข้อเจ็ด พื้นหน้าบ้านที่ดีไม่ควรต่ำกว่าถนน เพราะพลังอัปมงคลจะไหลเข้าสู่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้ง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตจะพบกับอุปสรรคในหลายๆด้านได้ง่าย ทั้งสุขภาพ โชคลาภ การงาน และการเงินค่ะ ข้อแปด ป้ายบอกเลขที่บ้านที่ดี ควรติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน ที่สำคัญควรสะอาดและสดใสอยู่เสมอ หลีกเลี่ยงการติดป้ายบอกเลขที่บ้านในมุมอับทึบ หรือติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นได้ยาก และควรมีขนาดป้ายบอกเลขที่บ้าน ที่เหมาะสมกับอาคารที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ฉะนั้น เมื่อท่านได้ทราบข้อพึงระวังว่าหน้าบ้านแบบไหนที่ส่งผลให้ก่อเกิดพลังอัปมงคล และพลังมงคลแล้ว ถึงคราวที่เราจะเริ่มไปสำรวจตรวจตรากันแล้วค่ะว่า หน้าบ้านเราเป็นเช่นไร มีสิ่งใดที่ดีอยู่แล้ว มีสิ่งใดที่เราขาดการดูแล มีสิ่งใดที่เราควรเพิ่มเติม มีสิ่งใดที่เราควรจัดการบ้าง ได้เวลาไปเสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้านกันแล้วนะคะ และเมื่อทุกท่านทำถูกต้องตามศาสตร์ฮวงจุ้ยหน้าบ้านที่ทางเราได้แนะนำมาแล้วในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้หน้าบ้านที่สวยงามของทุกท่านนำพาพลังมงคล นำพาโชคลาภ นำพาโอกาสทางการงานที่ดี นำพาและดึงดูดพลังแห่งเงินทอง และความสำเร็จมาสู่ท่านและคนในครอบครัวของท่านค่ะ ครอบครัวของท่านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ การเสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้านช่วยทำให้ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นได้ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ